อ้าว
เฮ้ยจุดเกิดเรามาตัวหนึ่งชุดเต็มนะ
น้องเมย์
วิ่งเข้าหลังเพื่อนเราแล้ว
อะไรแล้วเลเวลหนึ่ง
โปรเทคหมดแล้วพี่อาร์ต
พี่ตายเกือบ
มันยังไม่ตาย
ไหนเมย์ทำไมมัน
ตายต่างโค้
เกือบ ต้นไม้อะ
ยิงรถอยู่
เกิดนี่
ตาย
เกิดเรา
เฮ้ยเพื่อนวิ่งมาดิ
รั้วไม้
ตกลงมีไม่มีรั้วไม้
เฮ้ยหน้าเมืองถอยมาได้เปล่าหน้าเมือง
ตายไหมบ้าน
หน้าเมืองดันมาได้เปล่า
ได้
ทำไมกูมาเกิด
การไปวิ่งไปตรงบังเกอร์เหล็กๆเยอะๆได้ป่ะตรงนั้นอ่ะ
บังเกอร์นะตอนนี้
ว่ามันไปไหนที่เราช้าเกินอ่ะ การล็อกไว้กัน
ดีนะจุดเกิดเราที่เราตั้งสู้กันนิดลงไป
ใครแตกวะ
บ้านของไป
เฮ้ยใช่ของผมพี่ยังไม่ได้เก็บ
เฮ้ยตรงนี้ใครแตกเนี่ย
ไอ้เนี่ยตั้ง
นะ
GS
เฮ้ยยิงเข้าไปในบังเกต เข้าไปในเกตหน้าต่างอ่ะยิงหน้าต่างยิงผ่านหน้าต่าง นั่นแหละ
โอท็อปเลยตรงเนี้ยผมขอดีเอ็กกันแล้วกันในมาร์เก็ตเคลียร์พี่
ไอ้น้ำอยู่ไหน
ไว้ให้หน่อยแล้วกันเนี่ย ตายแล้วมันเกลียดอะไรนะ
ไอ้น้ำอยู่ไหน
อ๋อเห็นแล้ว
น้ำนิ่งไหลลึกกว่า
ผมมั่นใจใน
ใครวะเนี่ย
ฝีมือ
ตายหนึ่ง
บ้านขาว
พี่จะเอาเป่าดำเอาไปเลยพี่เป่าดำ
เอาเลยพี่ไม่เอา พี่ไม่ใช้หรอ
ตายสอง
ไปเลยเอาเลย
ฮะ
สัตว์ตกใจเลยว่าใครมารีบเก็บบัสรีบเก็บ
กูอยู่ไม้ใหม่ได้
โอ้ยไอ้น้ำ
น้องมึงไงน้ำอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาแบบไอ้เหี้ยนุ๊กอีปิกเลย
โอ้ยเหี้ยลงเยอะว่ะ
ไอ้บ้าส
โอ้โหผมไม่ได้เก็บนะเมื่อกี้ผมโทษทีผมเปลี่ยนแม็กอยู่
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน รีบเก็บรีบไปเลย หยิบชิ้นของชิ้นมาดู
ผมตาย
เวทก็มา
ไหน ข้างเลสข้างเลส
ข้างเลสข้างเลสตัวเปล่าไม่รู้มีปืนไหมแต่มันมือเปล่า
เคยเห็นแล้วพี่
ข้างเลสข้างเลส
เราเข้าบ้าน
แตก
บ้านสาวตาย
โกดีโรเจอร์นี่หว่าไอ้แคมป์นี่หว่า
ง่ายไป
เอ็นมา
เฮ้ย
เยอะอีก
ไปดิไปดิ ไม่ยิงก็หนี
พี่มึงอยู่ไหน
กูอยู่ข้างนอกเนี่ย
บนบ้านสาว
เข้ามาเข้ามา
เข้าไม่ได้
โอ้ยเกิดซ้อน
ไหนนะไม่ไหน
อยู่บน
โดยโดย
ขวากูแหละ
ด้านซ้ายตายแล้วใช่ไหม
ตายละ
วิ่งกลับมาได้ไหมวิ่งกลับมาได้ไหม
โอ้ยหินลี่เกิดตอนเกิด4ตัวใครวะ
ไปละไอ้สัตว์
เฮ้ยมันอยู่ตรงบังเกอร์แล้ว กูมองผิด
เฮ้ยมันวิ่งมาป่าโล่งป่าโล่ง
ต้นใหญ่ยัง
ตายปะวะ
นนนี่เกิดตัวพี่
ตายไหม
ไม่มีใคร
ไม่ตาย
DLS ด้วยนะพี่บนหินลี่
ไหนวะ ตัวเดินอยู่ไหนอ่ะ หาตัวเดินไม่เจอเพื่อน
โอ้นอก
จะเข้าเมืองไหมเนี่ย
ดักได้อยู่ไงตอนเนี้ย
ถนนดินเยอะเลยนะนัดระวังด้วย
ตายแล้ว
เฮ้ย
ตายตายตาย
ตรงไหน
อะไรนะอะไรนะ
เฮ้ย
อะไรวะไอ้แคม
แตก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 
อะไรนะ
ตัวดิสตัวของพี่
ไม่มี
ไม่มี
ของ
ห้อง
แล้วมึง
หรือเปล่า แล้วมึงลงที่เดิมเปล่า
ไม่รู้
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ตายแล้ว ผมขอโทษผมกำลังยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วอย่างน้อยก็ตาย
เฮ้ยมีคนมาว่ะ
เร็วๆรีบเก็บเลย ช่วยเพื่อนนะ
เรียนเก็บของคืนยัง
บัสบัสคุมไว้แล้วกัน
เรียนเก็บของยัง
ฮะ
เก็บของอยู่ไหมของมึงตาย
แต่
ใครอะใครตาย
มันอยู่ข้างบน
ตาย
ผมวิ่งเข้าบ้านต่อแบบ
ยังแหลก ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใครว่างงานบ้างใครเฉยบ้าง
ตาย
ต้นไม้ในพุ่มอ่ะเอ้ยคนในต้นพุ่มตายไปหนึ่ง
นัดต้นไม้ตายยัง
ตายอ่ะมันตายอ่ะเรายิงมันตายอ่ะ
ใช่เหรอ
หน้ามือก็เต็ม
ไม่รู้อ่ะ
บัส
ไอ้ต้นในพุ่มอ่ะ
มันยังไม่ตาย
ต้นในพุ่ม
ที่บอกว่าต้นไม้
เชยังไม่ตาย
กูโดนใครยิงวะ
ไม่รู้
โอ้บังเกอร์มาแล้ว
ลั่นบังเกอร์แล้ว
ชิบหายเลยสัส
เออถูกไหม
โอ้นี่ไง
เข้ามาเก็ตว่ะ
ตายหาเลย
ไปหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ผมมาแต่งกับผมพี่ผมมี
เฮ้ยกระสุนหมดว่ะใครมีกระสุนบ้างวะ
มี
ไม้นอกไปเลยอ่ะ
พี่มีอะไรเปล่า
เหี้ยอะไรเลยดูไปหมดเลย
พี่มา เนี่ย
โอ้หินลีเกิดเต็มเลย
ผมเก็บของ
ตายไปเลย
เฮ้ยวันนี้เจสมันหนีเราเว้ย
เยอะแยะว่ะ
มันหนีเรือมันอิ่มไว้ไอ้เหี้ย
เออใครเกิดอ่ะชาร์จแรงเลยไหนตัวนั้น
ไหน
เหมือนผีวิ่งไปทางหลัง
ไหนไหนนะ
โอ้
หลังบ้านตู้ใช่ไหม
ที่เขียนหายเลยนะ
ฮะ
ไม่มีโล่
แถวนั้นน่ะมีตัวหนึ่งอ่ะ
โล่ไหมครับ
เจอป่ะเจอป่ะเจอป่ะ
ผมทิ้งให้ไปแล้ว
มีในบ้านตู้นะตัวนึง
บ้านตู้ด้วยเหรอ
กูเนี่ยแหละบ้าน
ใช่มีในบ้านตู้ตัวนึง
เออพี่
ห้องตู้เย็นเอ้ยข้ามมาห้องลงรถละ
กูเหรอกูแล้วเหรอ
ไม่
มาห้องลงรถห้องลงรถ
นัดกูไม่เห็นว่ะ
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นลงมาเลยก็ได้
อยู่ข้างบนเลยว่ะ
ลงมาเลยก็ได้ดูเหมือนกันอ่ะ เฮ้ย
แตงหนึ่ง
เกมเคลียร์ของแถวนี้เลยก็ได้เกม กูยิงไว้เอง
กำแพงขาวไหน
ลองยิงลงต้นหนึ่งยิงโล่หน่อย
บ้านตู้ตายยังบ้านตู้ตายยัง
ยัง
ยัง
มันอยู่ข้างในบ้าน
ผมไม่อยากชาร์จ
โล่ไหนวะ
เออกลัวเสียโซนอ่ะ
ไอ้เพื่อนมันตามกูอ่ะ
แตก
เกมเชื่อไหม
มันไปอยู่ห้องเลยแล้วเหรอ
ได้แล้วเหรอ
48 48
เซิร์ฟ
โอ้โหเหี้ยโคตรกระตุกเพื่อนหลังกระสุนไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้หินลีมันเกิดรัวๆเลยอะไรวะ
เกิดตัวเปล่าเกิดปืนชาร์จเขาด้วยเนี่ย
ใครยิงกูวะ
ไม่มีแม็กเลย
ซ้ายมือซ้ายมือมีตัวนึงอ่ะ
ตาย
อยู่ไหนใครจะเอาแม็กอยู่ไหน
กูอยู่นอกเมือง
เฮ้ยพี่อาร์ตซิกวิ่งพี่ซิกวิ่งโอ้ยเหี้ย
เกิดอีกแล้วไอ้สัส
ตายเฮ้ยบ้านตู้วิ่งเข้ามาแล้วเหรอ
บ้านอยู่ไหนบ้าน
ถึงไหนแล้วพี่
อยู่เนี่ยรถพยาบาลอ่ะ
อ๋อ
นี่ปะไอ้ไม้ขาวปะ
เอาตาย
ผมก็เข้าประตูนี้ตั้งนาน
บ้านขาวเข้าตัวนึง
บ้านตู้ด้วยหน่อยนะบ้านตู้เดี๋ยวผมจะวิ่งครบให้หน่อยนะ
บ้านตู้ตายแล้วใครเล่นหน้าเมือง
ตายแล้ว
เฮ้ยเอ้ยแค่ หลังกูอีกแล้ว เดี๋ยวมึงใครวะอ่านป้ายหน่อยดิ
บัสบัส
ไม่เท่าไหร่ดีกว่า
แถวบ้านตู้บ้านเน่านี่นะเดี๋ยวพี่จะ
ได้
ผมรอมันวิ่งเข้ามาแล้วนะพี่อาร์ตผมกระสุนจะหมดแล้วอะ
นี่เป็นไงบ้าง
สบายดีไหมคิตตี้
สบายดี ศพใครวะเก็บยานะ
มีแถวไหนที่แบบ อันตรายมั้ง
มีหินลี่นี่แหละอันตรายสุด
ควายมันจุดเกิดไอ้สัตว์
ซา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 เอ้ยมันหมอบตัวนึงเว้ย ตรงต้นไม้หนึ่งเนี่ย
เฮ้ยหลังไอ้นี่ไม่มีใครดูเลย
เคลียร์แล้วใช่ไหมเนี่ยไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
มันมีปืนอ่ะ